ถ้าถามว่าวิวที่สวยสุดของกรุงเทพมหานครอยู่ที่ไหน ต้องบอกว่าที่นี่แหละครับ วิวจากสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา จุดหมายของนักท่องเที่ยวนับล้านคน ที่อยากจะนั่งเรือชมวิวสุดอลังการของมหานครแห่งนี้ ทั้งตอนกลางวันและตอนกลางคืน แต่กว่า 90% ของนักท่องเที่ยวมักใช้บริการเรือสำราญที่มีค่าบริการค่อนข้างสูง และไม่สามารถจอดแวะตามที่ต่างๆ ได้ วันนี้กานต์พาไปจะให้ทุกคนได้รู้จักกับเจ้าพระยา Tourist Boat เรือที่จะพาทุกคนไปชมวิวสุดอลังการของกรุงเทพมหานคร และยังสามารถแวะเที่ยวตามจุดสำคัญต่างๆ ได้มากถึง 10 จุด แต่ใช้งบประมาณน้อยนิดเพียงแค่ 40 บาทเท่านั้น สวัสดีทุกคนครับ ต้อนรับเข้าสู่กานต์พาไปครับ EP ที่ผมจะพาทุกคนนะครับไปนั่งเรือที่แม่น้ำเจ้าพระยากันครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ท่าเรือเอเชียทีคนะครับ ซึ่งถือได้ว่าเป็นแหล่งช้อปปิ้งสำคัญริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ถามว่าทำไมต้องมานั่งเรือที่เจ้าพระยาครับ คือจริงๆแล้วมันเกิดจากเรื่องส่วนตัวของผมเนี่ยที่ผมเพิ่งรู้ครับว่าเราสามารถนั่งเรือเนี่ยแวะตามจุดต่างๆที่สำคัญของกรุงเทพมหานครเนี่ยโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องซื้อตั๋วแพงๆไปดินเนอร์ในช่วงค่ำคืน ราคาหลักหลายร้อยบาทเป็นพันบาทครับ แต่เราจ่ายเพียงแค่ 40 บาทเท่านั้น เราสามารถขึ้นเรือเฟอร์รี่ที่มีเปิดประทุนเป็น 2 ชั้นนะครับ เห็นวิวของสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา และแวะเที่ยวตามจุดแลนด์มาร์คสำคัญครับ โดยที่ตอนนี้เราจะเริ่มที่จุดนี้ครับ ที่นี่คือเอเชียทีคและเราจะไปสิ้นสุดที่ท่าพระอาทิตย์ ไปดูกันครับว่า 40 บาทนั้น ความอลังการของกรุงเทพมหานครกับแม่น้ำเจ้าพระยาจะสวยขนาดไหนครับ ท่านี้นะครับคือท่าเอเชียทีคนะครับเขาจะเปิดแค่ช่วงเวลา 4 โมงเย็นถึง 1 ทุ่มโดยประมาณเท่านั้นนะครับเพราะว่าโดยปกติตอนกลางวันเนี่ยจากท่าพระอาทิตย์เนี่ยเรือที่เป็นเจ้าพระยา Tourist Boat เนี่ยก็จะมาสิ้นสุดอยู่แค่ท่าสาทรเท่านั้นครับแต่ช่วงเย็นเนี่ยนักท่องเที่ยวก็จะเยอะขึ้นนะครับทำให้พวกเรานั้นสามารถมาถึงท่านี้ อย่างตอนนี้ประมาณ 4 โมงเย็นนะครับก็เป็นเที่ยวแรกนะครับอย่าลืมนะครับว่าเที่ยวสุดท้ายจากที่นี่คือประมาณ 1 ทุ่มนะฮะเรือเที่ยวแรกกำลังจะเทียบท่าแล้วครับมาแล้วครับนู่นเลย ให้กล้องดูดีๆนะครับ คือเรือที่เป็นเจ้าพระยา Tourist Boat เนี่ยเขาจะมี 2 สีก็คือเรือสีแดงกับสีฟ้า แต่เราเรียกว่าเรือธงฟ้าเหมือนกันนะครับ ถามว่าแตกต่างกันยังไง ขนาดเรือเนี่ยเหมือนกันพอกันรูปแบบก็เหมือนกันนะครับ แต่เรือที่เป็นตัวสีแดงเนี่ยมีดาดฟ้าเหมือนกันที่อยู่บนชั้น 2 นะครับ แต่ด้านล่างชั้น 1 นะครับเขาเป็นห้องแอร์ครับซึ่งมีอยู่แค่ 2 ลำเท่านั้น เวลาเราขึ้นมาบนเรือนะครับสำหรับทุกๆท่านะครับเขาจะมีเคาน์เตอร์จำหน่ายค่าตั๋วเรือนะครับ แต่ตอนนี้เราขึ้นที่ท่าแรกก็คือท่าเอเชียทีคนะครับ ที่นี่เขาให้มาซื้อตั๋วบนเรือนะครับ ซึ่งก็จะมีนายตรวจอยู่กับเราตอนนี้นะฮะ เดี๋ยวเราคุยกันในตรวจนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ปกติแล้วคนหนึ่งกี่บาทครับต่อเที่ยว
คนละ 40 บาทครับ
40 บาท แต่ถ้าวิ่งแบบทั้งเขาเรียก
ทั้งวันจะมีเป็นตั๋ว day ครับ150 บาทขึ้นลงได้ไม่จำกัดครับภายใน1 วัน
ก็คือแล้วแต่เราจะเลือกงั้นตอนนี้
ใช่ครับเราเลือกได้ครับ
ผมซื้อตั๋วเฉพาะเที่ยว 2 คนครับ
ได้ครับเดี๋ยวนั่งรอสักครู่นะครับเดี๋ยวผมเอาตั๋วและเงินทอนมาให้ครับขออนุญาตครับ
ครับผม ขอบคุณครับ ที่นี่บอกเลยครับว่า 95% ครับเป็นชาวต่างชาติทำไมการถึงทำคลิปนี้ครับเพราะผมคิดว่าเรื่องดีๆแบบนี้คนไทยควรจะได้ใช้ คนไทยควรจะได้ขึ้นมาใช้เรือแบบนี้ เจ้าพระยา Tourist Boat ถึงแม้ว่าเราจะไม่ใช่นักท่องเที่ยวต่างชาติ แต่นี่คือสมบัติความงดงามของคนไทยที่ควรจะได้สัมผัสกันนะครับ โดยปกติแล้วนะครับเรือที่เป็น tourist เจ้าพระยา Tourist Boat นะครับก็จะออกไปจากท่าพระอาทิตย์นะครับแล้วก็มาสิ้นสุดที่ท่านี้ก็คือท่าสาทรซึ่งเราสามารถไปต่อ BTS ได้นะครับแต่อย่างที่เราบอกนะครับว่าเราจะรีวิวทั้งทีเนี่ยเราก็เลยรีวิว full trip นะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยถ้าเดิมเนี่ยก็จะมีแค่ 9 ท่าเท่านั้นนะครับแต่พอมีเอเชียทีคเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 10 ท่าด้วยกันนะครับเราก็จะตอนนี้เป็นท่าที่ 2 ท่านี้เราไม่ได้แวะไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวจุดหมายต่อไปที่เราจะเห็นนะครับเราก็จะผ่าน ไอคอนสยามซึ่งเราจะแวะเป็นที่สุดท้ายตอนขากลับช่วงค่ำๆนะครับแต่เดี๋ยวเราจะพาไปวัดอรุณนะครับ เจ้าพระยา Tourist Boat ถือว่าเป็นเรือเฟอร์รี่ขนาดใหญ่เพื่อการท่องเที่ยวชมวิวที่สวยที่สุดของกรุงเทพมหานครตลอดริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะครับทั้งหมดเนี่ยเขามี 9 ท่าจอดเรือด้วยกันครับซึ่งแต่ละท่านั้นสามารถเชื่อมต่อไปยังแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของกรุงเทพมหานครได้หลายต่อหลายที่ครับ 9 ท่าจอดเรือประกอบไปด้วยท่าพระอาทิตย์ ท่าพรานนก ท่ามหาราช ท่าช้างท่าวัดอรุณท่าราชินีท่าราชวงศ์ท่าไอคอนสยามและท่าสาทรครับ เจ้าพระยา Tourist Boat นะครับมีตารางการเดินเรือถ้าจะให้การอธิบายแบบง่ายๆนะครับก็คือเขามีทั้งหมด 21 เที่ยวต่อ 1 วันนะครับซึ่งในแต่ละวันนะครับเขาเริ่มต้นการเดินเรือเที่ยวแรกเนี่ยเวลา 8:30 น.ที่ท่าพระอาทิตย์ก่อนนะครับเรือจะแล่นมาสิ้นสุดที่ท่าสาทรในเวลา 9 นาฬิกาครับซึ่งนั่นก็แปลว่าจุดเริ่มต้นของท่าสาทรก็คือเวลา 9 นาฬิกาที่จะย้อนกลับไปยังท่าพระอาทิตย์ครับแต่ทว่าในช่วงบ่ายๆเนี่ยซึ่งถือได้ว่าเป็นไฮไลท์สำคัญในการชมวิวสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาแดดร่มลมตกใช่ไหมครับเขาจะขยายนะครับจาก 9 ท่าเรือเนี่ยให้กลายเป็น 10 ท่าครับนั่นก็คือเมื่อถึงเวลาออกเดินเรือจากท่าพระอาทิตย์เวลา 15:30 น.เนี่ยเรือจะไม่สุดที่สาทรแล้วนะครับแต่จะไปสุดที่ท่าเอเชียทีคเป็นท่าที่ 10 ครับและนั่นทำให้เที่ยวแรกจากเอเชียทีคนะครับก็คือเวลา 16:10 น.อย่างที่เราขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้นะครับแม่อธิบายไปมาแป๊บเดียวตอนนี้เรือออกจากท่าสาทรเลยครับถ้าอย่างนั้นไปดูวิวเจ้าพระยาที่สุดอลังการกันต่อท่าต่อไปไอคอนสยามรอทุกคนอยู่ครับ ท่านี้นะครับเป็นท่าที่3นะครับต่อจากท่าสาทรนะครับก็คือท่าที่แพงที่สุดนะฮะ <laughs> ไม่ใช่อะไรแพงเพราะว่ามีของขายที่เป็นแบรนด์เนมนะครับแหล่งช้อปปิ้งระดับต้นๆของโลกนะครับอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยากับท่าไอคอนสยามเราไม่ได้ลงไอคอนนะครับเดี๋ยวเราจะมาลงไอคอนอีกทีเนี่ยตอนปิดทริปหลังจากที่เราไปจบที่ท่าพระอาทิตย์แล้วก็เราจะกลับมาดู lighting ความสวยงามของห้างสรรพสินค้าที่อยู่อันดับต้นๆของโลกไอคอนสยามในช่วงค่ำกันนะครับ เราผ่านมาแล้ว2ท่านะครับหลังจากที่ออกจากท่าเอเชียทีคเนี่ยก็มาท่าสาทรแล้วก็ท่าไอคอนสยามเมื่อสักครู่นี้ซึ่งเดี๋ยวเราเนี่ยจะแวะเป็นท่าปิดของทริปนี้นะครับได้เห็นว่าเรือลำนี้เนี่ยเรือธงฟ้าเนี่ยเรือที่โด่งดังไปทั่วทั้งโลกเนี่ยเขาพาเราไปเที่ยวไหนบ้างเห็นฝั่งนู้นไหม อันนั้นคืออีกฝั่งหนึ่งนะครับที่ย้อนกลับมาจากทางท่าพระอาทิตย์นะฮะท่าต่อไปคือท่าราชวงศ์แต่เราไม่ได้ลงนะครับใครที่จะไปสำเพ็งไปเยาวราชก็ลงท่าราชวงศ์นะฮะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศสองข้างทางนะครับ ตอนนี้เรือกำลังจะเทียบท่าที่ท่าราชวงศ์นะครับซึ่งเราไม่ได้ลงท่านี้นะฮะจากท่าราชวงศ์เดี๋ยวเราจะไปที่ท่าราชินีตรงปากคลองตลาดนะครับเราก็ไม่ลงเหมือนกันเพราะจุดหมายที่เราจะไปก็คือท่าวัดอรุณราชวรารามนะครับคือถ้ามองเห็นข้างหลังเนี่ยเห็นตึกสูงอารามไปหมดเลยนะครับบอกเลยครับว่ากรุงเทพมหานครของเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นมหานครที่มีความงดงามในเรื่องของสถาปัตยกรรมทั้งที่เป็นของเก่าแล้วก็เป็นของใหม่เป็นเมืองที่มีตึกสูงมากที่สุดสมัยก่อนเนี่ยเวลาที่เราจะไปดูตึกสูงๆเนี่ยเราจะนึกถึงฮ่องกงเซี่ยงไฮ้นิวยอร์กนะครับผมว่าปัจจุบันเนี่ยกรุงเทพอ่ะก็ไม่ได้แพ้ใครเลยนะ ระหว่างที่เรารอเทียบท่าส่งคนแล้วก็รับคนที่ท่าราชวงศ์นะครับเดี๋ยวจะลงไปข้างล่างเพราะเรือลำนี้มี2ชั้นคือชั้นบนที่เราใช้เป็นคลิป EP ว่าเป็นเฟอร์รี่เปิดประทุนนะเดี๋ยวไปดูข้างล่างที่ก็นั่งไม่โดนแดดเนี่ยว่าเป็นยังไงบ้างมาตามลงมา อันนี้ก็จะเป็นห้องโดยสาร ที่อยู่ชั้นล่างนะมี ที่นั่งเป็นสัดส่วนแล้วก็มีจอทีวีไว้คอยบอก station ด้วยนะครับ ในเรื่องของความปลอดภัยของเรือลำนี้นะครับที่ด้านล่างเนี่ยเขาก็จะมีเสื้อชูชีพให้นะครับอยู่ในข้างใต้เนี่ย seat ทุก seat เลยนะครับทำให้ ผู้โดยสารนะครับที่มานั่งเนี่ยก็จะได้รับความสุขสบายในการที่จะนั่งเรือแล้วก็ได้รับความปลอดภัยนะครับเผื่อเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมาแต่ด้วยเป็นเรือเฟอร์รี่ไซส์ใหญ่ขนาดนี้บอกเลยครับว่าโอกาสที่เกิดอันตรายแล้วก็ความชำนาญของคนขับเรือเนี่ยมีค่อนข้างสูงฉะนั้นโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับถือว่าเป็นเรือที่มีความปลอดภัยมาก ตอนนี้ขวามือของเรานะครับก็คือ ตลาดดอกไม้ที่เคยใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะฮะก็คือปากคลองตลาดครับแล้วก็ต่อจากปากคลองตลาดไปเนี่ยก็จะเป็นท่าเรือท่าต่อไปที่เขาจอดนะครับคือใครที่จะมาปากคลองตลาดหรือว่าจะมาแถวแถววัดราชบพิตรมาโรงเรียนราชินีเนี่ยก็ต้องลงเรือที่ท่าราชินีเขาใช้ชื่อท่านี้นะครับ จุดหมายแรกที่เราจะแวะนะครับก็คือวัดอรุณราชวรารามครับก็จะเห็นใช่ไหมด้านหลังถ่ายรูปให้ดูเลย คือสวยงามมากๆเป็นซูเปอร์แลนด์มาร์คของประเทศไทยนะครับซึ่งเราสามารถนั่งเรือเที่ยวได้โดยเฟอร์รี่เปิดประทุนของเราราคาแค่ 40 บาทเท่านั้น แต่การลงครั้งนี้เดี๋ยวต้องซื้อตั๋วใหม่นะครับเพราะว่าเราไม่ได้ซื้อตั๋วแบบว่า round trip ไม่ได้ซื้อแบบว่านั่งกี่รอบก็ได้ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราซื้อใหม่ก็ได้ลงไปข้างล่างกันครับ เรามีเวลาอยู่ที่เนี่ยเราตั้งใจไว้นะครับว่าเราจะอยู่ที่นี่ประมาณสักไม่เกิน 25 นาที เพราะต้องเผื่อเวลาอีก 5 นาทีในการที่จะมา standby ขึ้นเรือนะครับ เพราะว่าเรือของ tourist boat เนี่ยมันจะมีระยะห่างกันประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ฉะนั้นตอนนี้เราไปชมความสวยงามในยามเย็นของวัดอรุณราชวรารามกันครับ One two three สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีครับโอเค one two three สวัสดีครับ Thank you. จะเห็นได้ว่าไฮไลท์ของนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับทั้งเอเชียแล้วก็ยุโรปเนี่ยก็คือการใส่ชุดไทยทั้งชายและหญิงเนี่ยแล้วก็มาถ่ายรูปกับพระปรางวัดอรุณราชวรารามนะครับก็ถือได้ว่าเป็นการสร้างแลนด์มาร์คแล้วก็สร้างความรู้สึกของการท่องเที่ยวแบบไทยๆได้เป็นอย่างดี ก็ได้เห็นความงดงามนะครับของวัดอรุณโดยพอสังเขปแล้วครับจริงๆแล้วยังมีพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลนะครับแต่เวลาเรามีจำกัดเพราะว่าเราจะกลับมาที่ท่าเรือครับเพื่อที่จะพาทุกคนนะครับกลับขึ้นเรืออีกครั้งนะครับกับ Tourist Boat เนี่ยเพื่อที่จะไปยังท่าพระอาทิตย์จุดหมายปลายทางของเรือนะครับที่นั่นเขามีของกินอร่อยมากมายครับแต่ระหว่างทางเนี่ยก็มีวิวของ Big City กรุงเทพมหานครให้ทุกคนได้ชมกันฉะนั้นตอนนี้เรากลับไปซื้อตั๋วเรือกันครับ จริงๆแล้วท่ามหาราชเนี่ย กับท่าช้างเนี่ยมันห่างกันนิดเดียวเนาะเรียกว่าท่าจะต่อกันเลยนะครับ ก็ง่ายๆท่านี้ก็มีของกินเยอะ ท่านี้ก็จะขึ้นไปเจอมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะฮะ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามที่เห็นอยู่ทั้งหมดนั่นคือโรงพยาบาลศิริราชนะครับ เดี๋ยวเรือเนี่ย มันจะ cross ไปอีกฝั่งหนึ่ง ก็จะไปขึ้นท่าเขาใช้ว่าท่าพรานนก หรือว่าท่าวังหลังนั่นเองจริงๆที่ท่าวังหลังเนี่ยก็มีของกินค่อนข้างจะเยอะทีเดียวนะครับ แต่ถ้าว่าเราอดเปรี้ยวไว้กินหวาน เดี๋ยวไปกินที่ท่าพระอาทิตย์ทีเดียวเลยครับ
ท่าเรือต่อไป พรานนก N10 สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้ กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ
เขาประกาศเรียบร้อยแล้วครับว่าเรากำลังถึงท่าสุดท้ายนะครับของเจ้าพระยา Tourist Boat นะครับก็คือเจ้าเรือเฟอร์รี่เปิดประทุนหลังนี้ธงฟ้านะฮะก็คือท่าพระอาทิตย์นั่นเองนะครับที่ท่าพระอาทิตย์เนี่ยสามารถเดินต่อไปยังถนนข้าวสารได้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะลงกันที่ท่าพระอาทิตย์ 1 ชั่วโมงนะครับเพื่อที่จะหาอะไรของกินเดินเล่นชิลๆแล้วเราจะกลับมาขึ้นเรือตอน 18 นาฬิกาเป็นเที่ยวลองบ๊วย เพื่อที่จะ มาดูความงดงาม แล้วก็มาดู sunset ของเจ้าพระยาเมืองแห่งความเจริญรุ่งเรือง และความสวยงามความรุ่มรวยทางวัฒนธรรมของประเทศไทยครับ ตอนนี้เราขึ้นมาที่ท่าพระอาทิตย์แล้วนะครับ รวมเวลาทั้งหมดในการเดินทางครับเมื่อกี้เราแวะวัดอรุณไปประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยจากเอเชียทีคนะครับต้นทางมาถึงสุดทางที่ท่าพระอาทิตย์เนี่ยรวมแวะวัดอรุณด้วย ก็ใช้เวลาประมาณแค่1ชั่วโมงเท่านั้น แต่ถ้าใครไม่ได้แวะวัดอรุณเหมือนกับเรานะครับก็ใช้เวลาประมาณ 30 กว่านาที ก็จะถือว่าจบทริปเส้นทางนี้ แปลกใจมากเลยมาตรงนี้ผมเจอเวิร์กเนี้ยมันก็จะมีต้นลำพูนะครับมีต้นจากมีไม้ป่าชายเลนที่เป็นไม้น้ำกร่อยอะแต่มันขึ้นอยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยาในกรุงเทพมหานครเฮ้ยผมว่าแปลกดีโอเค เดี๋ยวเราจะไปหาเครื่องดื่มดับกระหายคลายร้อนสักหน่อย ไปเดินดูแถวๆโซนย่านตลาดท่าพระอาทิตย์กันนะครับ แล้วเราจะกลับมาที่ท่าพระอาทิตย์มาขึ้นเรือลำที่เรามาก็คือ Tourist Boat เนี่ยกลับไปยังท่าแต่เราไม่ได้กลับเอเชียทิกนะ เราจะไปช้อปปิ้งกันที่ไอคอนสยามนะครับ เที่ยวสุดท้าย 18:30 น.ไป ก่อนที่เราจะกลับไปขึ้นเรือเที่ยวสุดท้ายก็คือ6:30กันนะครับเรามาเจอขนมปลากิมไข่เต่าคุณสังวานตัวตึงย่างบางลำพูมาเองสวัสดีครับพี่ สวัสดีครับกล้องตามมาดูเลย อันนี้ขายถ้วยเท่าไหร่เอ่ย20 บาทมาทุกคน นี่ปลากิมตัวตึงย่างบางลำพู อร่อย ถ้าจะมาเจอตรงท่าพระอาทิตย์เนี่ย ตรงเนี้ยตรงป้อมพระสุเมรุเนี่ยต้องมาช่วงเวลากี่โมงอะ หรือช่วงนี้
ไม่รู้ถ้า ผมไม่หมดก็เลยวนมาด้านนี้
มาคือวนไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นความรู้ใหม่นะผมคิดว่าเที่ยวสุดท้ายเนี่ยมีแค่ตอน 6:30 เท่านั้นก็คือ 18:30 แต่พอมาเจอในท่าบอกว่ามีท่ารองบวยเนี่ยก็คือ 18:20 มันต่างกันยังไงครับ
ค่ะรอบ8 6 โมงคือ6:20เราจะสุดสายที่สาทรสะพานตากสินค่ะส่วนรอบ6
อ่าฮะ
โมงครึ่งเราจะไปสุดสายที่เอเชียทีคไนท์มาร์เก็ตค่ะ
อ๋อแสดงว่าถ้าใครจะไปเอเชียทีคเนี่ย
ต้องไปรอบ6 โมงครึ่งใช่ค่ะ
โอเคตอนนี้แล้วแต่คนเรื่องเลยแต่เราจะไปปิดคลิปวันนี้นะครับที่ ไอคอนสยามนะครับฉะนั้นเราจะกลับ 6:20 หรือ 6:30 ก็ได้
ก็ได้ใช่ค่ะ
นะแต่เราจะรอ 6:30 ครับเราอยากปิดท้ายขบวน
ได้ค่ะจะได้
ครับแล้วเที่ยวแรกของวันพรุ่งนี้เริ่มกี่โมงครับ
เที่ยวแรกของวันพรุ่งนี้ถ้าเป็นที่ท่าเรือพระอาทิตย์จะเป็น 8 โมงครึ่งทุกวันนะคะ
ครับ อ่าฮะ
ส่วนทางด้านสาทรจะเป็นที่9 โมงเช้าค่ะ
ถ้าเอเชียทีคเริ่มที่ 4 โมงเย็น
4 โมงเย็นถูกต้องค่ะลำสุดท้ายจากเอเชียทีคจะเป็น1 ทุ่มค่ะ
โอเค
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
เจ้าพระยา Tourist Boat ลำสุดท้ายจากท่าพระอาทิตย์ ที่จะรับพวกเรา กลับไปยังท่าปลายทางคือเอเชียทีคนะครับแต่ตอนนี้ เราจะไปที่ไอคอนสยามตอนนี้นักท่องเที่ยวกำลังจะมาแล้วนะครับเดี๋ยวจะให้ทุกคนเนี่ยได้ไปดูบรรยากาศสุดท้ายย้อนกลับอีกทีนึงแต่ เราก็จะไม่เหมือนกันแล้วเดี๋ยวเราเขาปล่อยนักท่องเที่ยวมา ก็เราเข้าไปได้แล้วใช่ไหมครับ รอแป๊บหนึ่งเอาค่อยรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเป็นนักท่องเที่ยวด้วยเป็นนักท่องเที่ยวด้วยโอเคขอบคุณนะครับมา โอ้โห คือเจ้าหน้าที่ที่เนี่ยดูแลเราดีมากๆน่ารักทุกคนเลยนะครับทีมงานคือว่าให้ข้อมูลดีมากเลยอ่ะคือชอบมาก พระอาทิตย์ กำลังจะลับขอบฟ้าฝั่งนี้พอดีเลยนะฮะ ดังนั้น เราอยู่ตรงกลางแล้วกันเพราะเดี๋ยวเราต้องถ่ายซ้ายขวาเนาะคือนักท่องเที่ยวก็กำลังทยอยขึ้นมานี่คือเที่ยวสุดท้ายจากท่าพระอาทิตย์แล้วนะครับจะไปสิ้นสุดที่เอเชียทีคครับเที่ยว 18.30 นะครับ สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้คนที่ดูคลิปกานต์พาไปใน EP นี้นะครับที่เป็นคนไทยนะฮะอยากให้รู้ว่าคุณก็ไม่จำเป็นจะต้องจ่ายค่าเรือสำราญหลายร้อยเป็นพันบาทนะครับในการที่จะมาล่องดูเจ้าพระยาเพราะว่าถ้าบางทีเราไม่ได้อยากทานอาหารบนเรือแต่ได้สัมผัสบรรยากาศที่เป็นความสวยงามในช่วงยามเย็นระดับโลกแบบนี้อย่างตอนนี้ซ้ายมือนั่นคือวัดพระแก้วนะครับแล้วก็พระบรมมหาราชวังนะฮะก็เป็นความสวยงามที่เป็นระดับ world class ที่ใครๆก็อยากจะเห็นแต่ในมุมนี้มุมที่จะเห็นจากแม่น้ำเจ้าพระยามันไม่ได้เห็นง่ายๆนะครับฟลิปกลับมาครับนี่คืออีกหนึ่งไฮไลท์ที่คนทั่วโลกจำเป็นจะต้องมาเมื่อเวลามากรุงเทพเมื่อกี้เราแวะไปแล้วตอนขามานะครับแต่ทว่าตอนที่เราแวะขามามันเป็นช่วงที่พระอาทิตย์ยังไม่ได้ sunset แบบนี้ น่าภูมิใจแทนคนไทยนะครับที่เรามีสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆแบบนี้แล้วก็น่าเสียใจแทนคนไทยหลายๆคนนะครับที่ยังไม่รู้ว่าการมาดูวิวธรรมชาติดูวิวเมืองที่มีวัฒนธรรมมรดกทางวัฒนธรรมที่สวยงามแบบนี้ไม่ต้องใช้เงินเยอะใช้เงินแค่40 บาทเท่านั้นหลายคนไม่รู้ครับแต่ชาวต่างชาติเหล่านี้เขารู้แล้วเขาก็ได้มาเที่ยวมาชื่นชมความเป็นไทยแล้วก็จ่ายเงินแค่นิดเดียวอ่ะฉะนั้นใครที่ดูคลิปนี้ มาครับชวนเพื่อนๆชวนแฟนชวนคนที่คุณรักชวนพ่อแม่มานั่งเรือดูวิวธรรมชาติแบบนี้นะฮะ ในเมื่อคนจีนฝรั่งคนญี่ปุ่นเกาหลี เขารู้จักคนไทยก็ต้องรู้จักด้วยเนาะ ตอนนี้แบบว่ากล้องทุกตัวที่อยู่บนเรือบนแบบว่าเรือที่เปิดประทุนเนี่ยจ้องไปที่ The Icon สยามนะครับแล้วก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องลงเรือนะครับ เพื่อที่จะไปที่ท่านี้เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมนี้นิดหน่อยแล้วเดี๋ยวเราไปปิดคลิปบนไอคอนสยามกันนะครับ ตอนนี้คนที่กำลังจะไป ที่เอเชียทีนะครับก็ลงมา standby ที่โป๊ะกันแล้วนะครับ แสงก็จะแบบมืดขึ้นเรื่อยๆมืดขึ้นเรื่อยๆอ่ะ เห็นมือไหม <laughs> มืดขึ้นเรื่อยๆเราก็รอเรือเทียบท่าแล้วก็รอคนตอนนี้ไอคอนสยามครับเราต้องลงแล้วครับส่วนใครจะไปเอเชียทีคนั่งต่ออีก2ท่านะครับป่ะ คลิปนี้เป็นความภาคภูมิใจของผมมาก ๆ เลยนะครับ ที่ได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งครับ ที่อยากจะแนะนำคนไทยว่าคุณสามารถล่องเรือเที่ยวตามแลนด์มาร์คจุดสำคัญต่าง ๆ ของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาอย่างที่เห็นในคลิปเนี่ยโดยใช้เงินเพียงแค่ 40 บาทเท่านั้นนะครับถ้าหากว่าคุณอยากจะแวะตามจุดต่างๆนะครับก็ซื้อตั๋วที่เป็นว่า all day trip นะครับจ่ายเพียงแค่ 150 บาท ก็สามารถขึ้นลงกี่ท่าก็ได้ตามความสะดวกของคุณเลยนะครับ ความสวยงามแบบนี้ริมสองฝั่งเจ้าพระยาถือว่าเป็น iconic เป็นแลนด์มาร์คสำคัญที่ดึงดูดนักท่องเที่ยว และก็เม็ดเงินมหาศาลจากต่างชาติ แล้วทำไมคนไทยของเราถึงไม่รู้เราต้องรู้และเราต้องมาเที่ยวประหยัดประหยัดแบบนี้ ใช้เงินเพียงแค่ 40 บาทเท่านั้นนะครับกับ Tourist Boat เจ้าพระยานะครับวันนี้ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องกานต์พาไปด้วยนะครับ EP หน้าเราจะพาไปเปิดประสบการณ์ที่ไหนต้องติดตามแล้วเจอกันนะครับ